สวัสดีเพื่อนๆชาวลิสนีดอทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของคนเกิดวันอังคาร โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ โดยจะพูดถึงเรื่องงานเงินโชคลาภแล้วก็สุขภาพนะครับ ส่วนดวงความรักเนี่ย ผมก็จะทำคลิปแยกต่างหากออกไปอีกทีหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เราเริ่มมาดูกันเลยนะ หน้าไพ่คนวันอังคารในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย คุณอาจจะมีการจบหรือว่าเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเก่าๆ โดยจะเลือกเส้นทางที่อิสระได้ทำตามใจตัวเองมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แล้วก็ได้เห็นช่องทางที่ดีต่อไปในอนาคตได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยที่ผ่านมานั้นน่ะ คุณก็เลยมีความตื่นตัว หรือสังเกตเห็นสัญญาณบางอย่าง ว่าถ้ายังอยู่แบบเดิมๆแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเกิดปัญหาบางอย่างขึ้นมาได้นะ รวมไปถึงการที่มีใครบางคนน่ะ เขาหยิบยื่นสิ่งที่ดีกว่ามาให้คุณด้วยไง เนี่ยคุณจึงเริ่มเปลี่ยนแปลงในการเดินหน้าไปสู่สิ่งนั้นอยู่นะครับ หรือกลับกันนะ เมื่อก่อนเนี่ยคุณอาจจะเคยเฝ้าระวัง แล้วก็คิดไม่ดีจากการที่ใครบางคนน่ะเขาพยายามเข้ามาทำดีกับคุณ แล้วคุณก็ปฏิเสธเขามาโดยตลอดอะแต่ตอนนี้คุณอาจจะเริ่มให้โอกาสกับสิ่งเหล่านั้นได้เข้ามาอยู่กันได้เช่นกันนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตามนะ คุณก็จะหันมาให้ความสนใจกับความต้องการของตัวเองและความสุขของตัวเองมากขึ้นนะครับ โดยจะเลือกรับแต่สิ่งดีๆเข้ามานะ แล้วก็ต่อต้านกีดกันสิ่งที่มันจะเป็นปัญหา หรือสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคต่อความสุขความสำเร็จของคุณไม่ให้เกิดขึ้นมาได้นะครับ แล้วไพ่จบก็บอกว่าคุณเนี่ยจะมีความพึงพอใจกับจุดยืนที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากระดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็หมายมั่นว่าสิ่งที่มุ่งหน้าไปอยู่ในตอนนี้คุณจะยึดมาปฏิบัติแล้วก็ทำกับมันไปเรื่อยๆต่อไปได้ในระยะยาวนะครับ อืมนี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่การงานเนี่ยดูเหมือนว่าคุณเนี่ยต้องมามีความอึดอัดลำบากใจ จากการที่ต้องตัดสินใจเลือกในเรื่องการงานอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับว่าคุณอาจจะมีความยึดติดมั่นคงกับสิ่งเก่าๆที่ทำอยู่หรือไม่ก็เป็นเรื่องกฎข้อบังคับ มีการเซ็นสัญญาให้คุณต้องอยู่กับมันต่อไปไงคุณก็เลยมีความลำบากใจในการที่จะเดินหน้าไปสู่สิ่งใหม่ๆได้อะเพราะว่าตัวเลือกทางเลือกที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นการบีบบังคับให้คุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่นะ เหมือนว่าถ้าไปแล้วคุณก็ต้องทิ้งของเก่าไปเลยอะแต่จุดนี้ลึกๆในใจของคุณก็น่าจะรู้คำตอบดีนะครับว่าเส้นทางไหนจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณน่ะซึ่งไม่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกทางไหนเนี่ย ก็ขอให้คุณเลือกทางที่มันมีความมั่นคงแล้วก็มีความปลอดภัยเอาไว้ก่อนนะครับ อืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ไว้ยังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการแนะนำกับคุณนะครับว่าการวางตัวและแสดงออกแต่สิ่งที่ดีและมีความสร้างสรรค์ออกไปเนี่ยมันจะสามารถช่วยหนุนนำในเรื่องราวการงานที่ดีให้กับคุณได้นะครับเนี่ยก็ขอให้ลดการไปทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการพูดจาไม่ดีทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันอาจจะขัดเรื่องการงานที่ดีของคุณได้นะรวมไปถึงหน้าไพ่ที่อ่านมาว่าคุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งในชีวิตการงานของคุณนะขอเพียงแค่ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนรวมถึงตัวคุณด้วยอ่ะสิ่งนั้นย่อมเป็นทางที่ดีเสมอนะครับอืมทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่การเงินเนี่ยคุณก็มีเป้าหมายใหม่ๆที่อยากจะเดินหน้าไปทำกับมันอย่างกระตือรือร้นอยู่นะครับซึ่งดูแล้วมันน่าจะมอบผลดีทางการเงินให้กับคุณได้นะกับเป้าหมายตรงนี้เนี่ยแล้วในขณะเดียวกันน่ะสิ่งเก่าๆที่มันเคยเป็นปัญหาและก็เป็นอุปสรรคในเรื่องการเงินของคุณน่ะ คุณก็ควรจะขจัดมันทิ้งไปหรือว่าเลิกทำกับมันไปซะนะครับแล้วบางท่านน่ะบางทีอาจจะต้องยอมละเลิกกับสิ่งเก่าๆที่เคยทำมานะกับสิ่งที่มันไม่สามารถมอบผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณได้อะคุณควรจะเอาเวลาไปทุ่มเทกับสิ่งใหม่ๆที่มันดีกว่านะครับ รวมไปถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนไม่ไปพยายามเอาชนะหรือว่ากดข่มคนอื่นเนี่ยมันก็จะช่วยหนุนเรื่องการเงินให้กับคุณได้เช่นกันนะ และในเรื่องโชคลาภเนี่ยการวางตัวที่น่าเชื่อถือเป็นคนพูดจริงทำจริงทำตามสัญญาได้เนี่ยมันก็จะช่วยหนุนเรื่องดวงการเงินให้กับคุณได้เหมือนกันนะ อะไรที่มันเป็นธุรกิจสีเทาหรือว่าสิ่งผิดๆเนี่ยถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงกับมันไปก่อนดีกว่า อืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็บอกว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องเข้าสังคมไปพบเจอคนบ่อยๆในการดำเนินงานเรื่องการเงินบางอย่างนะครับ รวมไปถึงเรื่องการทำงานเป็นทีมเนี่ยมันจะถูกโฉลกกับคุณมากกว่าการทำงานเดี่ยวๆนะอืมทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะครับ หน้าไพ่สุขภาพเนี่ยภาพรวมคุณก็แข็งแรงดีนะถ้าจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเนี่ยก็สามารถรักษาฟื้นฟูตัวเองได้เป็นอย่างดีแต่ก็มีคำเตือนให้ต้องระวังเรื่องการทำงานมากเกินจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับรวมไปถึงอุบัติเหตุจากการเดินทางหรือว่าความประมาทของคุณด้วยนะโอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนเกิดวันอังคารนะครับพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ